색, 별.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูวิว Cute Classroom กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครูวิวด้วยนะคะ ในวันนี้เราจะได้เรียนเรื่อง Talk about your routine Talk about your routine นะคะ จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือ Talk about your routine ให้นักเรียนได้พูดคุยค่ะ เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะคะ กิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะคะ มีอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะได้ไปดูกันค่ะ Let's go เด็กๆมาดูคำแรกกันเลยค่ะ วันนี้คำศัพท์มีทั้งหมด 10 คำนะคะ คำแรกค่ะ คำว่า wake up wake up wake up ค่ะ แปลว่าตื่นนอนค่ะเด็กๆ wake up ตื่นนอน คำต่อไปค่ะ get dressed get dressed get dressed แปลว่าแต่งตัวค่ะ คำต่อไปค่ะ make my bed make my bed แปลว่าจัดที่นอนค่ะ คำที่สี่ค่ะเด็กๆคะ go practice go practice แปลว่าฝึกฝนค่ะ go practice แปลว่าฝึกฝนนะคะ คำต่อไปค่ะ คำที่ 5 ค่ะ play game play game play game แปลว่าเล่นเกมค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่ 6 ค่ะ go to sleep go to sleep go to bed go to bed แปลว่าเข้านอนค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ 7 นะคะ brush my teeth brush my teeth แปลว่าแปรงฟันนะคะ กิจวัตรประจำวันนี้ทำกันทุกเช้าและก่อนเข้านอนเลยใช่ไหมคะ หลังอาหารก็ต้องแปรงด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ pack my bag pack my bag แปลว่าจัดกระเป๋าค่ะ pack my bag จัดกระเป๋า ต่อไปค่ะเด็กๆ คำที่ 9 ค่ะ Do my homework. Do my homework แปลว่าทำการบ้านค่ะ สำคัญเลยนะคะ เด็กๆทำการบ้านบ่อยๆ จะได้ฝึกความเข้าใจ ฝึกทักษะของตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายค่ะ คำที่ 10 ค่ะ Clean my room. Clean my room แปลว่าทำความสะอาดห้องค่ะ ทำความสะอาดห้องนะคะ ห้องจะได้น่าอยู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ทั้งหมด 10 คำในวันนี้ค่ะ คำไหนที่เด็กๆทำบ่อยๆบ้างคะ คุณครูเชื่อว่าเกือบจะทุกคำเลยนะคะ ที่เด็กๆจำเป็นต้องทำนะคะ คำแรกค่ะ มาทบทวนกันนะคะ Wake up. Wake up. ตื่นนอน Get dressed. Get dressed. แต่งตัว Make my bed. Make my bed. จัดที่นอน Go practice. Go to practice. ฝึกฝน Play a game. Play a game. เล่นเกม Go to sleep. Go to sleep. Go to bed. Go to bed. ใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะคะ มีความหมายเดียวกันค่ะ เข้านอน Brush my teeth. Brush my teeth. แปรงฟัน Pack my bag. Pack my bag. จัดกระเป๋า Do homework.
색, 별.
Do homework. ทำการบ้าน Clean my room. Clean my room. ทำความสะอาดห้องค่ะ Let's practice. มาฝึกฝนกันเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปทั้งหมด 10 คำ แล้วก็ได้เรียนรู้ความหมายพร้อมกับทบทวนไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะ เด็กๆ คะ Listen and number. Listen and number. ให้นักเรียนฟังค่ะ และใส่ตัวเลขลงไปนะคะ เป็นคำศัพท์ทั้งหมด 10 คำที่เราได้เรียนกันเมื่อกี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Track 4-3. Number 1. Go to sleep. Go to bed. Go to sleep. Go to bed. Number 2. Brush my teeth.
Brush my teeth. Number 3. Go to practice. Go to practice. Number 4. Do my homework. Do my homework. Number 5. Play a game. Play a game. Number 6. Get dressed. Get dressed. Number 7. Wake up. Wake up. Number 8. Clean my room. Clean my room. Number 9. Make my bed. Make my bed. Number 10. Pack my bag. Pack my bag.
ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ ฟังทันกันไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลา 5 วินาทีค่ะ ในการเขียนนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะ นับถอยหลังพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1 Time's up หมดเวลาค่ะ มาเฉลยพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ Number 1 Go to sleep. Go to bed. Number 2 Brush my teeth. Brush my teeth. Number 3 Go to practice. Go to practice. Number 4 Do my homework. Do my homework. Number 5 Play a game. Play a game. Number 6 Get dressed. Get dressed. Number 7 Wake up. Wake up. Number 8 Clean my room. Clean my room. Number 9 Make my bed. Make my bed. And the last number 10 Pack my bag. Pack my bag. ว้าว ง่ายมากๆเลยค่ะ หวังว่าเด็กๆจะได้ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ เรามาต่อกับแบบฝึกหัดที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดที่ 2 ค่ะ Listen and write the vocabulary word you hear. Listen and write the vocabulary word you hear นะคะ ให้นักเรียนฟังค่ะ แล้วเขียนค่ะ คำศัพท์นะคะที่นักเรียนได้ยินค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ Listen carefully. 1 2 3.
Track 4-4.
Number 1.
What time did you wake up?
At 7. Number 2.
This place is so messy.
I'm sorry. I'll clean my room. Number 3. No television until you do your homework.
Okay, Mom. I'll do my homework now.
Number 4. What do you want to do?
I want to play a game.
Number 5.
Are you done eating?
Yes, I will brush my teeth now. Number 6.
It's 11 o'clock. I'm sorry, Dad. I'll go to bed now.
ฟังทันกันไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เขียนไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ one two three.
샛 별.
Track 4-4.
Number 1.
What time did you wake up?
At 7. Number 2.
This place is so messy.
I'm sorry. I'll clean my room. Number 3. No television until you do your homework.
Okay, Mom. I'll do my homework now.
Number 4. What do you want to do?
I want to play a game.
Number 5.
Are you done eating?
Yes, I will brush my teeth now. Number 6.
It's 11 o'clock. I'm sorry, Dad. I'll go to bed now.
ว้าว เป็นประโยคที่ยาวมากๆเลยค่ะ แต่หวังว่าเด็กๆน่าจะเขียนทันนะคะ มาค่ะ เรามาเฉลยกันค่ะ เอ๊ะ มีคำศัพท์คำว่าอะไรกันบ้างนะคะ มาดูคำแรกค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ wake up wake up แปลว่าตื่นนอนนั่นเองค่ะ W A K E U P wake up นะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ clean my room clean my room C L E A N M Y R O O M โอ้โห เด็กๆ ได้เหมือนคุณครูไหมคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ do my homework do my homework D O วรรคนะคะ M Y วรรคอีกค่ะ H O M E W O R K ว้าว ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ play game โอ้ เด็กๆชอบไหมคะ คุณครูชอบมากเลย P L A Y วรรค A ค่ะ G A M E ค่ะ Play a game ค่ะ ต่อไปคำที่ 5 ค่ะ Brush my teeth. Brush my teeth. B R U S H M Y T E E T H brush my teeth สำคัญนะคะ และสุดท้ายค่ะ Go to bed. G O วรรคค่ะ T O วรรคอีกค่ะ B E D นั่นเองค่ะ มาทบทวนคำศัพท์ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ Wake up. คำที่สองค่ะ Clean my room. คำที่สามค่ะ Do my homework. คำที่สี่ค่ะ Play a game. คำที่ห้าค่ะ Brush my teeth. และคำสุดท้ายค่ะ Go to bed.